โอเคครับ มาดูการชนอีกแบบหนึ่งก็การชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะ การชนแบบไม่ยืดหยุ่น การชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ย inelastic collision การชนแบบเนี้ยนะระบบจะสูญเสียพลังงานจลน์ นะการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนะ อันนี้ ระบบ จะ สูญเสีย พลังงานจลน์ โอเคทีนี้การชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ย ถ้า ระบบสูญเสียพลังงานจลน์เนี่ยถือว่า เป็นการชนที่ไม่ยืดหยุ่นเสมองั้นไม่ว่าการชนแบบนี้จะเป็น ไม่ยืดหยุ่นที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ตามแต่มันต้องเสียพลังงานจลน์งั้นเรามาลองพิจารณาในกรณีที่เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์นะ เรามาพิจารณาการ ชน แบบ นะไม่ยืดหยุ่นไม่นะครับไม่ยืดหยุ่น อย่างสมบูรณ์ การชนแบบไม่ยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์เนี่ย คือชนเสร็จแล้ววัตถุติดกันไปชน แล้ว วัตถุ ติด กันไป โอเคนะครับตั้งแต่ ตอนเราเริ่มนะเราบอกว่าเราพิจารณาการชน ในกรณีที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำดังนั้นการชนทุกรูปแบบรวมไปถึง เรื่องของการระเบิดด้วยต้องอนุรักษ์โมเมนตัมงั้นในการชนแบบไม่ยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์เนี่ยนะถ้าไม่ยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์เนี่ย ชนแล้ววัตถุต้องติดกันไปนะ ในทางกลับกันข้อความนี้ว่าถ้าชนแล้ววัตถุติดกันไปนั้นแสดงว่าการชนนั้นเป็นแบบไม่ยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์ด้วยครับทางไปจริงทางกลับก็จริงโอเคทีนี้ในกรณีนี้ถ้าเกิด เราไปพิจารณานะการชนกันของวัตถุ2ชิ้นนะ ซิกมานะโมเมนตัมนะผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนเนี่ย จะต้องเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชน นะหลังชนนะครับ งั้นก่อนชนเนี่ยวัตถุมันมี2ชิ้นมันก็มาคนละที่กันด้วยความเร็วคนละค่าหนีชนกันได้งั้นก็เป็น m 1 u 1บวกด้วย m 2 u 2สมมุติเรามองแค่2ชิ้นง่ายๆที่สุดเนี่ยจะเท่ากับ m 1บวก m 2คูณด้วย v เพราะเราพิจารณาในกรณีที่ชน แบบไม่ยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์ชนแล้วติดงั้นความเร็วก็ไปด้วยกันนี่ก็สมการนี้ก็จะเอาไปใช้โดยทั่วๆไปนะครับไอ เวลาเราไปคิดเรื่องของโมเมนตัมสำหรับการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ย โจทย์มักจะถามถึง พลังงานจลน์ของระบบงั้นพลังงานจลน์ของระบบที่หายไปเนี่ยการ เปลี่ยนแปลงนะ พลังงานจลน์ ของระบบ เราก็ให้ตัวเดลต้านะเดลต้า EK เนี่ยเดลต้า EK ตัวเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ของระบบ จะต้องเท่ากับ summation EK นะตอนหลังลบด้วย summation ของ EK ตอนเริ่มนะ ตัว F มาจากว่า final และตัว I มาจากคำว่า initial อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ นะเป็นสิ่งจำเป็นว่าต้องเอาพลังงานจลน์ของระบบตอนหลังนะตอนหลังเป็นตัวตั้งแล้วก็ลบด้วยพลังงานจลน์ของระบบตอนเริ่มต้นนะ EK นะ EK ตัวนี้นะ final เนี่ยแทน พลังงานจลน์ของระบบตอนปลาย แทนพลังงานจลน์ ของระบบ ตอนปลาย ส่วน E summation ของ E K ตอนเริ่มต้น initial total kinetic energy โอเคนะ of system นะเป็นมาจากว่า initial ก็คือเริ่มต้น final มาจากคำว่าสุดท้ายนะเป็นแทน พลังงานจลน์ นะมี summation ด้วยของระบบนะรวมกันทุกก้อนเลยของระบบ ตอน ต้น โอเคนะครับงั้นถ้าเราเอา พลังงานตอนหลังตั้งลบด้วยพลังงานตอนเริ่มเนี่ยไอ้เครื่องหมายบวกลบอ่ะมันบอกถึงว่าพลังงานเราเพิ่มหรือลด ถ้าออกมาเป็นบวกนะ delta E เนี่ยเป็นบวกเนี่ยแสดงว่าพลังงานเพิ่มขึ้น นะออกมาเป็นบวกเนี่ยพลังงาน ของ ระบบ เพิ่ม นะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าออกเป็นลบเนี่ยซึ่งปกติมันควรจะเป็นลบครับถูกต้องถ้ามันเป็นลบเพราะพลังงานจลน์ของระบบลดลงนะ พลังงาน นะพลังงานในที่นี้กูหมายถึงพลังงานจลน์นะครับอ๋ออันนี้กูเขียนตกขออภัย พลังงาน ของ ระบบ พลังงานของ ระบบ ลดลง นะถ้าในกรณีที่มันเป็นลบโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอตัวอย่าง เราค่อยมาดูกันว่า โจทย์ในการคำนวณเนี่ยโจทย์จะเป็นยังไงบ้าง